สวัสดีครับ ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่CarVibeช่องที่พาคุณไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งสไตล์ดีไซน์เทคโนโลยีและการขับขี่และวันนี้เรามีรถยนต์แฮชแบ็กขนาดเล็กแต่ประสิทธิภาพไม่ธรรมดามารีวิวให้ชมกัน นั่นก็คือ Skoda Fabia สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในปีนี้ครับ Skoda Fabia รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่มีความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยกว่าเดิม ตัวถังมีความปราดเปรียวกระชับแต่แฝงไว้ด้วยความสปอร์ต ชุดไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวบางช่วยเพิ่มความหรูหราและทันสมัย มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบใหม่ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Skoda อย่างชัดเจนเส้นสายบนฝากระโปรงถูกออกแบบมาให้รับกับเส้นข้างตัวถังอย่างลงตัว เพิ่มความมีมิติและพรีเมียมให้กับตัวรถ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่มีให้เลือกหลายขนาดตั้งแต่ สิบห้า นิ้วไปจนถึง สิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่คุณเลือก สีตัวถังมีให้เลือกหลากหลายมากยิ่งขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก นี้ไม่ว่าจะเป็นสีเทาเมทัลลิก สีแดงคาเมโล หรือแม้แต่สีฟ้าน้ำทะเลที่ดูโดดเด่นไม่เหมือนใคร ทุกสีถูกเคลือบด้วยเทคโนโลยีป้องกันรอยขีดข่วนและมีความเงางามระดับพรีเมียม เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับความเรียบหรูและทันสมัย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่ที่หุ้มด้วยหนังแท้ จับกระชับมือหน้าจอแสดงผลกลางแบบสัมผัสขนาด สิบ นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto การจัดวางปุ่มควบคุมต่างๆทำได้อย่างเป็นระเบียบและใช้งานง่าย วัสดุภายในเป็นวัสดุนุ่มคุณภาพสูง เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมให้กับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่เพื่อรองรับสรีระมากขึ้น โดยเฉพาะเบาะคู่หน้าที่ปรับได้หลากหลายทิศทางและมีฟังก์ชันทำความร้อนมาให้ด้วยในบางรุ่น นอกจากนี้พื้นที่ภายในห้องโดยสารยังถือว่ากว้างขวางเมื่อเทียบกับรถในเซกเมนต์เดียวกัน มีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่ขยายขึ้นถึง สามร้อยแปดสิบ ลิตร และสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้มากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตรเลยทีเดียว ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Skoda Fabia สองพันยี่สิบหก จัดเต็มไม่แพ้รถระดับพรีเมียมระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และกล้องมองหลังแบบความคมชัดสูง รวมไปถึงถุงลมนิรภัยรอบคันพร้อมโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง ช่วยปกป้องผู้โดยสารในทุกสถานการณ์ เครื่องยนต์ที่ให้มาในรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร ที เอส ไอ Turbo สาม สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์ ดี เอส จี เจ็ด สปีดแบบอัตโนมัติให้การตอบสนองที่ไวและประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเรียกได้ว่าเหมาะกับการใช้งานในเมืองและเดินทางไกลในเวลาเดียวกัน ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงใหม่ให้เหมาะกับการขับขี่ในหลากหลายสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือถนนที่มีหลุมบ่อ Skoda Fabia ก็สามารถรับมือได้ดีความนุ่มนวลในการขับขี่ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าประทับใจ อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบช่วยจอดอัจฉริยะ และระบบ Skoda Connect ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถเชื่อมต่อกับรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบสถานะรถ การล็อกรถจากระยะไกลหรือการแจ้งเตือนเมื่อเกิดเหตุผิดปกติ ในแง่ของราคาจำหน่าย Skoda Fabia สองพันยี่สิบหก เปิดราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และมีรุ่นท็อปที่ราคาอาจแตะระดับ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับออปชั่นที่เลือก โดยรวมแล้ว Skoda Fabia สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถแฮชแบ็กที่ตอบโจทย์คนเมืองรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว ทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยีการใช้งานและความคุ้มค่าเหมาะกับผู้ที่กำลังมองหารถคันแรก หรือแม้แต่คนที่อยากเปลี่ยนมาใช้รถที่มีความพรีเมียมมากขึ้นในราคาที่เอื้อมถึง ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ขนาดเล็กที่มีความคล่องตัว ขับสนุกและมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย Skoda Fabia สองพันยี่สิบหก คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม CarVibe เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ